ยิกก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับในวันพฤหัสบดีอย่างนี้นะครับโอเค วันนี้นะครับก็มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเยอะแยะมากมายก่ายกองกันจริงๆนะครับซึ่งบอกเลยว่ามีการแจกยับเลยนะครับแล้วก็มีอีวงอีเวนต์เข้ามาค่อนข้างน่าเปิดน่าลุ้นกันเยอะมากๆนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอีเวนต์อะไรหรือว่ามีอะไรแจกกันบ้างนะครับฉลองอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ PES สองพันยี่สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันในผมในวันที่อ่าสิบแปดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไปที่ทีละอย่างแล้วกัน นะครับอันนี้ก็เป็น Rookie Challenge นะครับผมเหตุการณ์ อ่าเขาบอกว่านี่ผม จบการแข่งขันเดียวในกิจกรรมนี้เพื่อเพื่อรับ PES Ambassador เนี่ยผมก็ เอเจนต์หนึ่งใบอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะให้ใครมานะครับซึ่งก็เป็นรางวัลแรกนะครับเราเล่นชนะเราก็ได้เลยไม่ยากนะผมอ่าไม่ไม่ต้องชนะนะครับแต่ว่าแค่คุณเข้าไปเล่นอ่ะคุณก็จะได้แล้วนะครับสำหรับอ่าในส่วนของตรงนี้นะครับก็ไม่ยากเลยอันนี้ก็แค่เข้าไปเล่น เขาก็จะแจกให้นะครับโอเคเนาะนะครับก็ไม่ยากนะครับระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่ห้าของเดือนเจ็ดนะครับอันนี้ก็เขาบอกว่านะครับ ถูกต้องจำเป็นต้องชนะเพื่อเอเจนต์ในผมความท้าทายที่สมบูรณ์นี้เนี่ยสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับสู่ PES เพื่อความคุ้นเคยกับ action นะครับ P P พี วี พี นะครับแล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งถ้าพูดต่อแบบเข้าใจกันง่ายนะผมก็ใช้ preset team อันนี้เขาน่าจะมีทีมมาให้เรานะครับผมก็เลือกไปเล่นแล้วก็จะได้รางวัลมานั่นเองนะครับโอเค อันนี้ผ่านไปนะครับสำหรับ Rookie Challenge อันแรกนะครับโอเค มาต่อกันที่ส่วนที่สองนะผมส่วนที่สองก็จะเป็นในช่วงของ อ่าเวลาที่เป็น อ่า Iconic Moment นะครับผมสำหรับคลับยูเวนตุสนะครับอันนี้ Iconic Moment ก็มาด้วยกันสามคนนะครับตามที่เราได้แจ้งไปก็ก็มีอ่าเดลปิโรนะครับเน็ตเวดและก็อังเดลปิโรนะครับผมแมตช์นี้ก็ อ่าเป็นแมตช์ที่น่าจดจำนะครับผมในวันช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ศูนย์ห้า หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับในส่วนของอ่าเดลปิโรนะครับผมแล้วก็เน็ตเวดเนี่ยก็อยู่ในช่วงของวันที่สิบสี่นะครับศูนย์ห้า สองห้าสี่หกแล้วก็อังเดลปิโรอยู่ที่อ่าวันที่สิบแปด ศูนย์สอง ศูนย์สอง หนึ่งสองนะครับผมอันนี้ก็มีผู้เล่นอยู่ด้วยกันเนี่ยหนึ่งร้อยห้าคนนะครับผมเป็น silver ธรรมดาก็จะเป็นอยู่หนึ่งร้อย สองคนนะครับเป็นตำนานสามคนก็มาด้วยกันหนึ่งร้อยห้าคนนะครับสำหรับแพ็คนี้เนาะนะครับก็มาตั้งแต่วันที่สิบแปดนะผมมีโอกาสเปิดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ใครมี coin หรืออะไรยังไงก็จัดได้เลย หรือใครไม่มีก็เติมได้ที่เพจลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็เพจเติมเกมถูกที่สุดในไทย ยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะจ๊ะ โอเค แพ็คเข้ามาให้เปิดเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่ามีการ synchronize กับข้อมูลฟุตบอลแห่งโลกเป็นจริง PES Live Update โอเค อันนี้น่าจะกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับ Live Update ก็เริ่มกลับมามีตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วในผมถ้าสังเกตนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Live Update นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันที่ตัวแทนช่วงต่อไปนะครับผมก็จะเป็นของ เอฟ ซี Bayern Munich นะครับวันนี้ก็มาเหมือนกันในผมวันนี้มา สองทีมนะครับสำหรับอ่า Iconic Moment เนี่ยผมก็จะเป็นในส่วนของคลับยูเว่ครับอ่า เอฟ ซี Bayern Munich เนี่ยผมก็มาด้วยกัน สอง แพ็คนะครับโอ้โหปรบมือให้โคนามิดังๆเลยนะครับ ก็ใครที่มองหาตำนานนะครับบาเยิร์นและก็ยูเว่ก็เปิดได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งของตำนานของ เอฟ ซี Bayern Munich นะครับก็จะมีเบคเคนบราวเออร์นะครับผมแล้วก็เรเบ้นะครับแล้วก็อีกใครอีกอืมขอดูก่อนนะครับอ่า เว็บอ๋อแล้วก็รูเมนิเก้นะครับรูเมนิเก้ก็มาเป็นคนแรกเลยนะครับในช่วงแมตช์ที่ สิบสามศูนย์หก หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับส่วนเบคเคนบราวเออร์เนี่ยก็ สิบสี่ศูนย์สี่ หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับเรเบ้ก็ ในช่วงแมตช์ที่ สิบเจ็ดศูนย์ห้า สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับอันนี้ก็มาด้วยกัน หนึ่งร้อยหก คนนะครับผมเป็นตำนาน สาม คนด้วยกัน ก็เป็น silver เนี่ยหนึ่งร้อยสาม คนนะครับอันนี้ก็ใช้ไมค์กับคอยเปิดทั้ง สองแพ็คเลยนะครับสำหรับ Iconic Moment ก็เป็นการ์ดสีชมพูนั่นเองนะครับใครที่ขาดตำนานหรือว่าตำต้องการตำนานเหล่านี้เนี่ยก็มาเปิดกันได้นะครับโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนต่อไปครับส่วนต่อไปเป็นอะไรมาดูกันซิอ่าอันนี้ขอเลื่อนผ่านไปแล้วกันนี่ผมเราพูดไปแล้ว โอเคอ่ะ มาดูอันนี้อ่ากันที่อันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การแจกนั่นเองนะครับผมอ่าการแจกเขาก็บอกว่าในผมเป็นแคมเปญดาวน์โหลดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ mobile ครบ สามร้อย ล้านครั้งดาวน์โหลดนั่นเองนะครับผมเขาก็มีการแจกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้อ่าสกงสเกลอะไรแบบนี้นะครับแจกเงินแจก coin จี พี เยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะนี่ครับขอบคุณที่เล่น eFootball PES สองพันยี่สิบ นะครับซีรีส์ PES พร้อมที่จะฉลองนะครับครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในเดือนมกราคมนี้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ PES ก็ถือว่ามียอดดาวน์โหลดถึง สามร้อย ล้านครั้งทั่วโลกนะครับคือทั่วโลกแล้วนะโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่ฮิตมากๆเลยนะครับสำหรับเกมของฟุตบอลนะครับผมเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับผู้เล่นที่ภักดีโอ้โหภักดีเลยเหรออ่ มันอาจจะแปลไม่ตรงตัวนะครับสำหรับ ตัวแปลภาษานะครับผมก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันเขาก็ขอบคุณเรานั่นแหละนะครับที่ เข้าร่วมดาวน์โหลดนะครับผมเข้าชื่อลงใช้เล่นแคมเปญปัจจุบันอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะ มาดูกันซิเขาเริ่มแจกอะไรกันบ้างนะครับผมแคมเปญเข้าสู่ระบบนะครับ Lucky Number สิบ รอบที่หนึ่งหมายเลขสิบ เสื้อเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์ศรีของ ฟุตบอลโดยทั่วไปแล้วสงวนไว้สำหรับผู้เล่นที่มีฝีมือ หรือนับในนับถือในทีม ลงชื่อเข้าใช้นี่ครับผมอันนี้ เขาจะเอานักเตะที่เป็นนักเตะเบอร์สิบนะครับจากทั่วโลกนะครับอย่าพลาดโอ้โห special นะครับผมก็ Club Selection นะครับอันนี้ก็จะเป็นดิบาร่านะครับแล้วก็คูตินโญ่นะครับก็มาจากยูเว่และก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เขาจะคัดมา สองคนด้วยกันนะครับที่เป็นเบอร์สิบนะครับผมก็คือดิบาร่าและก็คูตินโญ่นั่นเองนะครับในช่วงที่มีจำหน่ายนะครับผมหรือว่าช่วงที่มันมาก็จะเป็นวันนี้เลยวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกนะครับผมก็วันนี้รอดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Club Selection นะครับผมของเบอร์สิบอันนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะผมใน eFootball PES สองพันยี่สิบ เราก็ต้องรอดูแล้วกันตอนเปิดเซิร์ฟจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับอ่าไปต่อกันที่ช่วงที่สองนะผมช่วงที่สองก็จะเป็นแคมเปญเข้าสู่ระบบ Lucky Number เหมือนเดิมเบอร์สิบรอบที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าคัดตัวแทนพิเศษนี่ผมก็จะเป็นเมซุตโอซิลคูณหนึ่งนะครับเรียวเนลเมสซี่นะครับแล้วก็มาคัดแรดฟอร์ดนั่นเองนะครับก็มาจาก ช่วงที่สองนะครับมาต่อช่วงที่สองเลยนะครับก็จะเป็น วันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับ Iconic Moment อาทิตย์ถัดไปก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับไม่น่าจะผิดหรอกมาแน่ๆครับเพราะว่ามันมาคู่กันกับกับ Selection อันแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นอาร์เซนอลบาร์ซ่าและก็แมนยูนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะครับผมจะเป็นยังไงเนาะนะครับอันนี้ก็ช่วงวันที่ยี่สิบห้านะครับอ่า รับตัวแทนชุด อ่าสัญลักษณ์ช่วงเวลาในผมเข้าสู่ระบบนะครับสำหรับ Iconic Moment Serial Agent เป็นสัญญาที่ ผู้เล่นจากซีรีส์ Iconic Moment แนะนำทีมของคุณไปสู่อีกระดับหนึ่งนะครับโอเค อ่ะเขาก็บอกแล้วนะผมว่ามันมาจริงๆนะครับผมตัวแทนอาทิตย์นี้ก็เป็นยูเวนตุสและก็ เอฟ ซี ไบเอิร์นมิวนิกนะครับส่วนในช่วงที่มีจำหน่ายนะครับ สิบแป ด ศูนย์หก นะครับถึง ยี่สิบสี่ นะครับอันนี้ก็เป็นในช่วงของยูเว่และก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับและส่วนอาทิตย์ถัดไปก็แน่นอนนะครับก็คืออาร์เซนอล เอฟ ซี บาร์เซโลนาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ศูนย์หนึ่ง นะครับเดือน เจ็ด นั่นเองนะครับโอ้โหมาจริงครับผมก็อย่างนี้ก็ต้องเตรียมคอยรอคอยเนี่ยมันไม่ใช่รอคอยสิเตรียมคอยเตรียมคอยให้เยอะๆไว้นี่ครับผมถ้านักเตะที่เราต้องการมาเนี่ยก็คือเปิดเลยนะครับสำหรับอาทิตย์ถัดไปนะครับก็ไม่มีอ่าไม่ว่าจะเป็น บาซ่านะครับก็น่าจะเป็นพูโยอะไรพวกนี้อิเนต้าชาบี้นะครับส่วนอของ อาร์เซนอลก็น่าจะเป็นโอ้โหวิเอร่าถ้ามาเนี่ยคือสุดๆนะครับผมโคตรสุดยอดนะครับโอ้โหยังไงก็ต้องลองดูแล้วกันนะครับผมรอดูโอเคเนาะสำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของช่วงกิจกรรมนะครับผมก็จะมีรับไมค์กับคอยสองเท่า matchday นะครับอันนี้ก็อ่า เราก็ไปรอเล่นแล้วกันนะครับเป็นอีเวนต์อันนี้เขาจะแจก coin เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ไปเล่นให้ผ่านให้เรียบร้อยซะนะครับตามที่คะแนนเขากำหนดนั่นเองนะครับผมช่วงเวลาวันที่ สิบเก้าถึง ศูนย์ห้า นั่นเองโอ้โหแจกยับจริงๆนะครับ วิทยากรพิเศษมากมายโอ้โหวิทยากรพิเศษก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับเปิดเกมมาเนี่ยมันจะแจกอะไรกันบ้างนี่ผมรับ จี พี เป็นสองเท่าใน Open Challenge นี่ผมจากปกติเนี่ยก็ให้เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับต่อ Challenge ก็น่าจะเป็น ห้าหมื่น นะครับถ้าเขาบอกแบบนี้นะครับโอเคก็น่าจะได้รับรางวัลกันเยอะแยะมากมายนะผมในอาทิตย์นี้และก็อาทิตย์ถัดๆไปนะครับผมโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของการแจกหรือว่าอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่วงของอันเดิมนะครับวันที่สิบแปดยูเว่อ่าบาเยิร์นมิวนิก โอเคหมดแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารในอาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างยาวเหยียดแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เขามีการแจกหรือว่าเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างนะครับผมกับการดาวน์โหลดของเขานะครับผมโอเคว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันในตอนเปิดเซิร์ฟสำหรับตอนนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดรูปไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิม Channel ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในช่วงเปิดเซิร์ฟสำหรับตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีแล้วก็เจอกันนะจ๊ะบ๊าย
I'm living up.